สวัสดีครับวันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดูวิธีใส่โซ่ราวลิ้นเวฟ 110i รุ่นใหม่ล่าสุดครับปี 2022 รถคันนี้เป็นรถแก๊ปครับผมใช้งานหนักมาก โซ่ราวลิ้นมีเสียงดัง เรามาชมกันครับว่า เขาเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์อะไรบ้างครับผม ตัวนี้ก็ทำมาใหม่ครับไม่เหมือนตัวเก่า เสื้อสูบจะเป็นเสื้อสูบแบบใหม่ครับฝาสูบแบบใหม่ โซ่ราวลิ้นก็ใส่เป็น90ข้อเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลูกยางกลิ้งโซ่ใส่กับเวฟธรรมดาครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายครับเปลี่ยนแต่โฉมฝาครอบเครื่องเท่านั้น แต่ภายในคล้ายๆกันหมดครับ ยกเว้นแต่ตัวดันโซ่ครับก็จะทำใหม่ๆตัวรุ่นเก่าจะมีน็อตข้างล่างครับแต่ตัวรุ่นใหม่จะฝังข้างใน เรามาใส่กันเลยครับ เครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันครับผม Honda เขาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายหรอกครับ เปลี่ยนแต่รูปโฉมภายนอกนิดเดียว ยังไงก็ขายได้ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดกดโซ่เขาออกแบบมาใหม่ครับผม แต่ไม่สู้ของเดิมครับผมของเดิมจะทนกว่า เราก็จะทำการตั้งมาครับผม อุ้ยได้ รุดปุด
ขอยางในหน่อย
เราก็มาทำการตั้งมาครับผม ตัวทีตัวนี้ก็ต้องอยู่ด้านบนนะครับผม การตั้งมาก็ไม่ยากครับ ให้ชุดก้านสูบให้ขึ้นบนสุดนะครับผม แล้วก็ใส่จานโซ่
มีเท่านี้นะ อยู่นี่เอง มีแค่นี้
เฮ็ดหยังงงจะฆ่าอยู่เลยนี่ โอ้ย ตกใจแล้วค่อยๆเฮ็ด
มาร์กเราสังเกตตัวนี้นะครับผม จุดที่เป็นสามเหลี่ยมกับตัวนี้ให้ตรงกันนะครับผม แล้วก็ตัวทีจะอยู่ด้านบน ถ้ามาเปิดดูจุดนี้ก็ได้ครับ ที่มีหกเหลี่ยม ถ้าเราไม่มั่นใจ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งตรงเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะประกอบฝาครอบครับ เราต้องทากาวก่อนนะครับผม เช็ดหน้าแปลนให้สะอาด แล้วก็ทากาวครับ ทาเป็นกาวดำก็ได้ครับ กันน้ำมันรั่วซึม เดี๋ยวถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้ครับ ใส่เลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ก็คล้ายๆกันกับรุ่นเก่า หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะมาทำการสตาร์ทเครื่องครับผม โอเคครับ งานผ่านครับ ดูคลิปนี้จบ อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับ